สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube ผู้ใหญ่นนท์ครับผมวันนี้ก็มีรถ อ่าสวยๆเพิ่งประกอบมาใหม่ๆทำสีเสร็จใหม่ๆครับผมมานำเสนอให้พี่น้องครับผมคันนี้ยังโสดด้วยนะฮะ เป็นร็อกกี้ครับผมร็อกกี้ในตำนานนะว่าอย่างนั้น <laughs> สายร็อกเนี่ยจะ เข้าใจรับรู้ลึกซึ้งนะฮะบอกว่าอยู่ในตำนานกันเลยทีเดียว คันนี้ราคาพิเศษครับพี่น้อง ถูกมากๆเลยนะฮะ ราคาเท่าไหร่เอ่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกอีกที แล้วก็เครื่องใหญ่ด้วยนะฮะเครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับพี่น้อง นี่อ่ะพาชมรอบๆก่อนนะครับ เป็นสีเขียวมิ้นครับ เพิ่งเสร็จจากการทำสีครับผมโอ้โหเงาวับเลย ก็รอเข้าสู่กระบวนการเก็บงานโอ้โหสีเงาวับเลยฮะ สีเขียวมิ้นครับคันนี้ ทำสีได้เนียนครับผมโอ้นี้ แต่ว่าล้อหายไปไหนข้างหนึ่งเนี่ย ใครขโมยล้อไป <laughs> โอเค นี่ฮะกระบะใหม่เลยนะครับใหม่เอี่ยม โอ้โห งดงามเนี่ยครับมีผ้าใบหลังให้ครับ ยังจัดทรงยังไม่ได้ครับผมผ้าใบ นี่ครับ ว้า ไม่ธรรมดา เป็นรถเก่าบิ้วใหม่ครับผม สายร็อกไม่ควรพลาดนะฮะคันนี้ราคาพิเศษนะฮะ กำลังเริ่มต้นการเก็บงานนะครับรีบจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลย นี่ครับ โอ้โหอู่นี้ทำสีไม่ธรรมดาเงาวับเลยฮะ สายร็อกในตำนานครับพี่น้อง อิซูซุร็อกกี้ครับผม ก็เพิ่งจะเสร็จจากการทำสีนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการ ตกแต่งครับผม จะมีแก้มเลดนะฮะแล้วก็ตกแต่งกันชงกันชน ติดฟิล์มกรองแสงครับผมตอนนี้ยังใสปิ้งเลยนะครับยังไม่ได้ติดฟิล์มนะฮะ อาพาไปชมภายในกันหน่อยสภาพเป็นยังไงหลังจากการทำสีมาชมกันโอ้โห ยังนี่ <laughs> สนิทใจ โอ้โห เบาะก็ไม่มีนะครับ คือหลังเสร็จสิ้นจากกระบวนการทำสีนะครับก็จะเข้าสู่การตกแต่งนะฮะตกแต่งภายนอกและภายในนะครับ ก่อนที่จะ วางจำหน่ายนะครับตอนนี้คือคือให้ดูสภาพที่ยังไม่พร้อมขายนะครับแต่ถ้าพร้อมขายนี่สภาพภายในก็จะเก็บกวาดทำความสะอาดได้ เนียบเลยนะฮะ ชุดของกระบอกน้ำครับ นี่คือร็อกกี้ครับผม Isuzu Rocky หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงครับผมราคาประหยัดนะฮะยกหัวไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมแอบดูให้ข้างๆนะฮะนี่ครับ เป็นเป็นร้อยเก้าห้าครับผม ดูได้เท่าที่ดูได้เนาะ นี่ครับเครื่องฮะ สภาพเครื่องก็โอเคครับผม คันนี้ราคาไม่แรง ราคาที่ หกแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองโอ้โห มาหาได้ยากนะ กับเครื่องร้อยเก้าห้าราคาขนาดนี้นะฮะ ยางแปดสองห้าครับพี่น้อง ไม่ใช่ยางเก้านะครับถ้ายางเก้าก็จะไม่ใช่ยางแปดครับผม ตามนั้น <laughs> ยางเก้าก็ยางเก้าเลยเนาะเออแต่เท่านี้ได้จ้ะ เอา นี่ฮะในส่วนของกระบะครับผม ร็อกกี้คันนี้เนี่ยฮะยังเจ๊บอกว่ายังยังโสดนะครับยังไม่มีคนจองนะครับ กำลังเพิ่งเสร็จนะฮะแล้วก็ยังไม่มีใครรู้นะครับว่ามีรถจำหน่ายว่างั้น ว่าบอกผู้ใหญ่นนท์ช่วย จำหน่ายให้หน่อยว่างั้น ขายได้เดี๋ยวมีเปอร์เซ็นต์ให้นะฮะ ร้อยละหมื่น <laughs> ก็ว่ากันไป หยอกเล่นนะครับผมอันนี้มาดูด้านหน้าก็พาชมเรื่อยๆนะฮะ เสร็จจากการทำสีนะครับ เข้าสู่กระบวนการตกแต่ง อันนี้เดิมๆครับพี่น้องถ้าตกแต่งไปนะครับติดฟงติดไฟใส่หมวกนะครับถึงจะเป็นกระจกนาซา ตอนนี้นิยมฮิตกันกระจกหลังเต่าหรือจะใส่ราวไฟสองสามชั้นโอ้โห แล้วแต่ชอบครับผม ทีมงานวัยรงวัยรุ่นเนี่ยฮะมาขับรถดำกันเยอะนะครับรู้จักทำมาหากินนะครับช่วยพ่อแม่นะครับ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อ่ะนี่ครับก็ยังไม่ได้เก็บงานนะครับภายในพาชมอีกรอบนะครับผมอยู่ประมาณนี้ฮะอาจจะสกปรกหน่อยครับผมนี่คือธรรมชาติครับผม แต่ว่าหลังจากการ อ่าเช็ดถูปัดกวาดทำความสะอาดบุพรมใหม่ปูผนังปูพื้นโอ้โหติดเบาะ ก็จะสวยนะครับพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียว นี่คือ Isuzu Rocky นะครับ ในส่วนของยางนะครับก็จะเป็นยังยังเป็นยางมือสองอยู่ครับตอนนี้ยางที่ใส่ประกอบ ถ้าลูกค้านำไปก็เราก็จะเปลี่ยนให้นะครับหรือว่าต้องการยางมือสองนะฮะราคาก็จะถูกลงนะครับพี่น้องสนใจนะครับก็สามารถที่จะ มาดูมาชมกันได้นะครับที่ อู่เสียแดงนะครับทางพาดชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ท่านมีเงินสดนะฮะอยากจะซื้อเงินสดก็สามารถที่จะซื้อได้เลยครับผมหรือว่าต้องการที่จะ ซื้อเงินผ่อนนะครับก็สามารถที่จะ มาติดต่อนะครับกับเสียแดงได้เลยนะครับกับเจ๊ติ๋วนะฮะที่นี่เรามีไฟแนนซ์รองรับครับพี่น้อง ไม่ต้องห่วงว่ามีเงินเอ งบไม่ถึงซื้อเงินสดนี่ทำไง <laughs> ไม่ต้องห่วงครับผมที่นี่มีไฟแนนซ์รองรับพี่น้องนะฮะทุกระดับประทับใจกันเลยทีเดียวนะครับที่ อู่แดงทางพาดชุมพลบุรีนั่นเองนะครับ พาชมรอบๆอีกสักหน่อย นี่ครับอู่แดงชุมพลบุรี มีจำหน่ายเยอะแยะมากมายนะครับว่าจะเป็น อะไรเชียงกง หรือจะเป็น อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเพียบนะครับเนี่ยฮะที่สำนักงาน อู่แดงทางพาดชุมพลบุรีนะครับอยู่ฝั่งทิศตะวันตก ของ สี่แยกทางพาดนะครับ เบอร์โทรนะครับก็สามารถสอบถามได้กับเสียแดงนะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สองครับผมศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สองนี่ครับผม รถที่ท่านไว้วางใจอู่ที่ท่านไว้วางใจนะครับที่นี่พร้อมบริการทุกระดับประทับใจนะครับท่านชอบแบบไหนรุ่นไหนจะเป็น Isuzu หรือจะเป็นในส่วนของ อ่าฮีโน่ครับผมเนี่ยยอดฮิตกันเลยทีเดียวฮีโน่ เมกานี่มาแรงนะฮะขายดีอันดับหนึ่งนะครับ จะเป็นในส่วนของฟูโซ่ครับผมมิตซูบิชินะครับเราก็มีจำหน่ายนะครับ ตามสั่งกันเลยทีเดียวชอบแบบไหนงบเท่าไหร่นะฮะ ทักทายโทรมาพูดคุยกันนะครับสอบถามกับเสียแดงได้นะครับตามเบอร์โทรที่ผมได้แจ้งไปเมื่อตะกี้นั่นเองนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับกับช่องน้องใหม่ ผู้ใหญ่นนท์นะครับจะทยอยนำรถสวยๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันเรื่อยๆครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ